สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีก เช่นเคย วันนี้คุณตาวิถีไทย จะมาทำอะไรสู่กินเลยวันนี้ ได้ปลีมาหัวหนึ่งท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยได้ปลีมาหนึ่งหัว เออเดี๋ยวสิแกงสู่กินเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะแกงปลีสู่กินแซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีแซ่บๆมื้อนี้ ติดเตาขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไป มีใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปท่านผู้ชม แซ่บๆใบมะกรูดก็สดๆเนาะ ข่านี่ก็เป็นข่าที่ ขุดขึ้นมาใหม่ๆเนาะแก้คาวได้เขาบอกว่าตะไคร้นี่ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ คนสมัยโบราณโบราณตะเก้าตะกี้นี่เขามีภูมิปัญญา ในเรื่องของการเฮ็ดกับข้าวเนาะเอาตะไคร้ใบมะกรูดมาใส่น้ำกัน เพื่อที่สิได้ลดความความคาวเนาะ อ่าความคาวแล้วก็ใส่ ให้มันมีความหอมนะ เขาเรียกว่าเครื่องเคียงเครื่องเทศของคนอีสานบ้านเฮาสิเป็นประมาณนี้เออ แซ่บๆแล้วก็มี อ่าถ้าอยู่แถวชนบทเฮานี่ มะเขือเครือสิบ่ค่อยมีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้แถวชนบทเฮานี่ปลูกมะเขือเครือแทนปลูกข้าวนะเพราะฉะนั้นมะเขือเครือก็เลยบ่อึดบ่ยาก <laughs> สิ่งที่อึดยากก็คือมะขามเปียกเนาะใบมะขามอ่อนอ่าอึดยากพวกนี้ บ่ค่อยมีมะกงมะขามตัดทิ่มนะมาปลูกพวกไอ้ข้าวโพดปลูกพวกไอ้อันนี้นี่นี่มะเขือเทศแทนเนาะอันนี้เอาไว้ใส่ที่หลัง เอาไว้ใส่ที่หลังคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคุณตาวิถีไทยอ่าคุณบอกว่า เวลาที่เฮ็ดกับข้าวนะ พวกผักพวกอย่างนี้เอาใส่เข้าไปเลยเนาะใส่เข้าไปเลย เวลาที่มันสุกนะเวลาที่น้ำมันเดือดๆนะ เฮาค่อยมาใส่พวกเนื้อพวกอย่างอันนี้เป็นสูตรของโบราณเฮาสมัยตะเก่าตะกี้ แต่โบร่ำโบราณบางคนก็ บอกว่าคุณตาวิถีไทย ใส่เข้าไปพร้อมกันหมดเลย ทั้งกับทั้งเนื้อทั้งอะไรเพิ่นว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาฝามาปิดอ่านเห็นบ่ เอาฝามาปิดเสร็จแล้วเราก็ไม่ไม่ได้โคลนนะไม่ต้องโคลนเขา นะมันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่ ทำให้ ทำให้แกงของเรา มันไม่รู้สึกคาวเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ใส่เข้าไปนี่เนี่ย อืม ใส่เข้าไป พวกเครื่องพวกอะไรนี่ใส่เข้าไปก่อนเลยเนาะนี่นี่ใส่เข้าไป เทโลดเนาะแยะแยะเออเทเข้าไปเลย อ่า เขาเรียกว่า เอาให้ผักมันสุกซะก่อนเออพวก เครื่องหอมเครื่องเคียงนี่คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า อ่า เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้คุณตาวิถีไทยเดียวสิเอาฝามาปิดไว้ เพื่อเฮ็ดให้มันสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ ใส่เข้าไปผักใส่เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปื่อยนะผักพวกนี้ใส่เข้าไปก่อนเลยนี่นี่ ใส่เข้าไปก่อนเลย เวลามันโยบมันอย่างแล้วเขาค่อยมาใส่พวก พวกเนื้อเนาะท่านผู้ชม ค่อยมาใส่เนื้อใส่อย่างอืมแซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเอา ฝามาปิดไว้ก่อนให้เครื่องมันอบให้มันหอมเนาะ อ่าฝา นี่นี่นี่ฝามาปิดไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชม ปึ๊บ
อืม ไม่ ทำอันนี้ใหม่
เอาเราจะมาตามหาความคืบหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮาสิมาเบิ่งอ่าปิดวิดีโอไว้สักระยะหนึ่งเพื่อให้มันร้อนพรึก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  เพื่อท่านผู้ชมสิบ่ได้เสียเวลาในการติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวทีนี้น้ำก็เดือดพอสมควรแล้วเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเอาเนื้อใส่มานี่เพราะว่า โบราณเพิ่นบอกว่าเวลาที่เอาเนื้อเอาอะไรใส่นี่ต้องใส่ตอนที่มันฮ้อนๆเนาะ เออมามามาเดี๋ยวคุณตาวิถีไทย จะเอาเนื้อใส่ได้ไหมใส่เครื่องกลางเครื่องกลางเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่เครื่องกลางเออ ฮ้อนๆได้เนื้อหมูมาท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเขาค่อยคลนเนาะ เดี๋ยวค่อยคลนคลนคลนอืมบ่แม่นคนนะ คลนอ่าจิกลงไป นะ อ่า แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวเราสิปิดไว้อีกสักระยะหนึ่งนะค่อยมาคลนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปึ๊บอืมจักห้านาทีไป ตอนนี้บ่ต้องปิดตอนนี้นะบ่ต้องปิดสักห้านาที เออ เดี๋ยวช่วงที่ ช่วงที่กำลังให้มันเดือดเนาะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง เมนูที่สองอ่าวันนี้คุณตาวิถีไทย มีเมนูที่สองนี่เห็ดอย่างกินเนาะเมนูที่สองนี่ ทำไข่เจียวอีกแล้วคุณตาวิถีไทย ตาวิถีไทยไข่เจียวเพิ่นว่าแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้คุณตาวิถีไทยนะ ไข่เจียวนี่อาหาร อาหารหลักเลยเพิ่นว่า <laughs> เออแม่นบอกท่านผู้ชม อาหารหลักเลยนะอ่า นี่ คุณตาวิถีไทยใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วรอแต่ให้น้ำมันมันเดือด และก็สิทอด เขาบอกว่าวิธีการทอดไข่เนี่ยมีอยู่สองวิธีคือทอดน้ำมันเย็น กับทอดน้ำมันร้อนมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง เพื่อนบอกว่าวิธีการทอดให้ น้ำเอ่อให้ให้ไข่ไม่อมไม่อมน้ำมันก็คือทอดน้ำมันเย็นเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสีลองเบิ่งเนาะ เอ่อคือใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อน มันสิบ่อมน้ำมันเพิ่นว่าเออเอามาลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมอืม เอาก็อยากรู้ว่ามันมันมันได้มันใช่ไหมนะมันใช่หรือเปล่า เออ จริงไหมจริงหรือเปล่าเออเหมือนเพลงของรายการไอ้ อันนั้นน่ะอืม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะจริงไหมจะจริงหรือเปล่าเห็นบ่เพลงของรายการอย่างท่านผู้ชม
มีด
เออโอ้เห็นบ่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก้าเหมือนโอ้โห ไฟครั้งนี้ผัดฮ้อนขนาดท่านผู้ชมพี่นี่นี่ ดาดหดมือนะอายฮ้อนมันถึกมือเมื่อกี้นี่ เออโอ้พิลึกพิลึกอืม คุณนะ ไอฮ้อนมันมาเบิ่งไอฮ้อนของแกง ท่านผู้ชมเอ้ยนะเออเอา มาเบิ่งมาเบิ่งเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิคลนเนาะ สลับไปสลับมาอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเลยอืม แซ่บๆอืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก่า เอาปะไว้หั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งทอดไข่เฮา แซ่บๆทอดไข่เฮา กินได้ทุกเพศทุกวัยกินได้ทุกคน พรึบ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นี่นี่นี่
บ่แม่นกินดีกินข้าว
นี่กินข้าว
แกง
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินข้าวนี่ แล้วล่ะตัวนี้นี่จานแรกเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเอาใส่อีกจานที่สอง แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆเอาเทให้มันเบิดเนาะน้ำมันนี่เนาะเสียดายมันท่านผู้ชม เออเสียดาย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 อ่า
ไม่ต้องทอดแล้วพ่อทอดเอง
อ่าฮะ
ทอดเอง
อ๋อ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 โอเคโอเค มามามียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอาสาทอดไข่เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งแกงของเราเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิด
แกงของเราไปถึงไหนแล้วคุณตาวิถีไทยว่า อ่าแซ่บๆมื้อนี้ อืมเอ้ย เออ
ไม่ต้องปั่นเอาไปเป็นไร
คุณตาวิถีไทยไหนนี่ อ่า มีคนถามว่าคุณตาวิถีไทย ใส่มะเขือเทศเยอะขนาดนี้มันจะไม่เปรี้ยวเหรอเพิ่นว่าโอ้บ่เปรี้ยวบ่เปรี้ยวท่านผู้ชม บ่เปรี้ยวนะอืม มะเขือเทศยุคใหม่รุ่นนี่มะเขือเทศใหญ่นี่นี่นี่ บ่เปรี้ยวนะมันสีรสส้มๆน้อยนึง บางคนกินกินเล่นๆกินแบบหวานๆกินเป็นแบบผลไม้นะ มันก็เลยบ่ส้มบ่คือมะเขือมะเขือเทศหน่วยน้อยๆนะ ตัวนั้นส้มนะตัวนั้นส้มอ่าส้มมากเปรี้ยวเปรี้ยวตัวนั้นเปรี้ยวมาก อ่าเปรี้ยวมาก ที่คุณตาวิถีไทยคลนนี่ก็เพื่อที่จะให้มัน อ่าเป็นให้มันเข้ากันเนาะ สีสันเป็นตะแซบยังบ่ได้ใส่เครื่องปรุงได้นี่ท่านผู้ชมเลย แต่จริงๆเขาบอกว่าคุณตาวิถีไทย เวลาที่เราเอาใส่ เครื่องปรุงนี่ อาจต้องรอให้เนื้อมันสุกไหมมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าเราใส่ตอนที่มันยังไม่เดือดนี่มันสิหัด คำว่าเนื้อมันหัดก็คือเนื้อมันจะเหนียวนะมันไม่นุ่ม อ่าแล้วก็บ่สุกพร้อมอ่าโธ่ ได้สูตรใหม่ละท่านผู้ชมเลยเอ้า น่าจะสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง อ่าคุณตาวิถีไทยใส่เครื่องปรุง ใส่เข้าไปเลยเครื่องปรุงเนี่ยท่านผู้ชม แซ่บๆหนึ่งจอง จองก็ยักน้อยโพดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิซื้อจองใหญ่ๆมา สอง สาม ใส่เบิดรถไปยังท่านผู้ชมเออสี่มันจองน้อยๆหนึ่งได้นี่เออจองน้อยๆหนึ่งได้ อ่าสี่จองเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม
เฮ้ยของเขาหมดเลย
ใส่สี่จอง แซ่บๆถ้า
อันนั้นของ อันนั้นหลัง
ถ้ามันสีออกเค็มๆนะ อ่ามันสีสีอยากค้ำๆสีอยากนัวๆจักหน่อยมันเค็ม อันนี้สีบกค้ำปานไหนก็แสดงว่าบ่อยากเค็มปานใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละพอละเดี๋ยวเพื่อ เพื่อเครื่องปรุงอย่างอื่นเนาะนี่มีรสดี มีรสดีนี่รสดีนี่ ถือว่า ใช้แทน พวกไอ ใช้แทนพวกผงชูรสเนาะ อ่าใช้แทนพวกผงชูรส เอาสักสองช้อนพอเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาสองช้อนพอ เสร็จแล้วก็เอา นี่ ผงชูรสแบบนี้ ผงชูรสโอ้โอ้นี่นี่กลับหัวกลับหัวนะ เออเอาผงชูรส อีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้คือผงชูรสเนาะเอาประมาณสักครึ่งช้อนพอเนาะท่านผู้ชมอืมครึ่งช้อนพอ อันนี้เพื่อเพื่อเฮ็ดไปตามโบราณโบราณเฮาเฮ็ดเนาะ เกลือ อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยชิมเบิ่งก่อนเนาะแต่ถ้าหากว่ามันยังไม่เค็ม ตื่มเราจะตื่มเกลือเข้าไปนะตื่มเกลือเข้าไป อืมเห็นไหมขักมาได้บัดนี้ท่านผู้ชม ขักมาได้ มะเขือเทศก็จะออกรสนิดหนึ่ง นะ เสร็จแล้วก็แกงพวกนี้ก็จะเนื้อก็จะสุกพอดีเลยนะสุกพอดีเลย แซ่บๆคือเก่าคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออเนี่ย อาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตซิมเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมซิมซิมซิม สำหรับคุณตาวิถีไทยนะพอดีแล้วเนาะพอดีแล้วคุณหมอเพิ่นบอกว่าอย่ากินเค็มมากนัก ให้กินแบบพอดีพอดี อืม ถ้าเค็มหลายมันสิสูดน้ำบ่ได้หลายมันสิเค็ม นะ เอาเวลาเอาน้ำข้นๆนี่เขาบอกว่าเวลาแกงตอนมันร้อนๆนี่ เวลาที่เฮาสูดซีมนี่สิพอดี แต่เวลาที่มันแห้งลงนี่โอ้ยเค็มกินก็บ่ได้ เออแม่นบอกคุณตาวิถีไทยถูกต้องนะถูกต้อง มาบาดนี้ ผักอีตู้ นี่ ผักอีตู้คือสิ่งที่คุณตาวิถีไทยเตรียมไว้ในลำดับสุดท้ายนะ ในขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่า แกงยังก็ตาม อีสานบ้านเฮานี่มันโอ้โอ้ยางยางยางเอาออกเออมียางมียางในผักอีตู้โทษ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  อ่าเอา
มันจะได้นัวนัว
มาเบิ้งมานี่ เออโอ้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 เกาะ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 ขากล้องท่านผู้ชมเกาะขากล้องอืม
จะได้นัวนัว
จะได้นัวนัวขึ้นว่ายูทูบเบอร์ว่า
อย่าง
จะได้มียาง เออจะได้มียาง อืม โอเคละท่านผู้ชมเอ้ยเออ แล้วก็ วิธี ที่สิได้รีวิวสำเร็จสมบูรณ์แบบก็คือตัวนี้นี่ ตักใส่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาวิถีไทย ขออนุญาตเอาหัวจะไข่ออกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะหัวจะไข่ออกก่อน หัวจะไข่กับหัวข่าเนาะอืม มันหลายเพราะว่าพวกนี้มันมัน ต้มสุกแหละต้องเอาออกเลยเนาะออกเลย หัวจะไข่เดี๋ยวออกเลยขลุ่นเอาหัวจะไข่ออกจักน้อยเนาะเสียเวลาจักหน่อยท่านผู้ชมอืม เพราะเราต้มเอานั่นออกเลยเด้ อ่า เครื่องเคียงของเขานี่ออกแล้ว หัวจะไข่เนี่ยเอาออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่มันจังบ่เวลาเฮากินมันจังบ่ย่ำอุ้ยเพราะว่าหัวจะไข่ อืม หัวข่ากับหัวจะไข่นี่เอาออกนะ เออ แซ่บ
โอ้มีรีวิวมา
ๆรังสรรค์ผลงาน
เยอะกว่า
คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
คนที่ข้างล่างข้างล่างเขาเขา
จักว่ามันหลายน้ำหัวจะไข่นี่กบจักคุณตาวิถีไทยคนว่ามีส่วนเนาะมีส่วน <laughs> เฉพาะเครื่องเครื่องที่ใส่นี่ก็ครึ่งหม้อแล้วเนาะ พวกหัวจะไข่นี่
อย่าง
เออข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ก็ครึ่งหม้อแล้วคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่าอืม อืม อืม เฉพาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ก็ครึ่งหม้อแล้วจ้าเพิ่นว่า เออ
อ่า
เอามาบัดนี้ ท่านผู้ชมอืมนี่ มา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  แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้บ่วงตักอยากน้อยโพดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันต้องใส่จองนะธรรมดาต้องใช้จองนะ จอง จองใหญ่ๆนี่ละนะอืม มันต้องใส่จองใหญ่ๆตักมันจะแซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวใส่ลูกโดดอยู่ใส่คุณตาวิถีไทย เอาลูกโดดมาแน่ลูกโดดมาแน่นี่นี่นี่อ่า เวลาตัก อืมอืมอืม อืมปาทิโท เอา มามามากินข้าวแลงนำกันครับ ท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้ามื้อนี่